ค่อยค่อย
ชี้จับไฟหน่อยก็ได้
ค่อยๆนะ
มันเป็นโจ
ทุกอย่างโอเคนะครับ
ใช้ได้ครับผม ใช้ได้ดีครับ โอเคเลยครับผม สายไฟอะไรได้หมดเลยครับผม ไม่เป็นอะไรเลย ของดีมากเยี่ยมมากครับ มีคุณภาพ